สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เปลี่ยนแนวกันบ้างนะคะ มาดูรถกระบะแคปกันบ้างนะคะ Toyota Revo Smart Cab นะคะ สองจุดสี่ E Plus นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มาโฉมเป็นสีขาวล้วนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้โฉมปี สองพันสิบเจ็ด แท้นะคะ จดปี สิบเจ็ด ผลิตปี สิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ สองจุดสี่ E Plus คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้เป็น Smart Cab เปิดแคปได้นะคะ แล้วก็เป็นตัว Prerunner ยกสูงนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถเดิมๆอีกหนึ่งคันนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับคันนี้รถสวยนะคะสำหรับใครที่ชอบสไตล์ Prerunner ยกสูง ชอบพร้อมลุยนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับ TOYOTA REVO คันนี้นะคะโฉมไฟหน้านะคะ จะได้เป็นสายตาที่ดุดันกันเลยทีเดียวนะคะ อ่าเป็นไฟ ลูกแก้วเลยนะคะสำหรับคันนี้มีไฟตัดหมอกมาพร้อมนะคะ TOYOTA REVO ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สีขาวนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามปุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะ มากันง่ายๆได้เลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับตลาดมีนบุรีนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาชมรอบคันกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของ นะคะ ขอบยางมาให้ด้วยนะคะ ก็เรียกว่าอะไรนะอ่าเป็นเป็นขอบบังโคลนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีดำนะคะ แล้วก็ได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีบันไดนะคะ ทางขึ้นเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพาชม รอบคันกันก่อนนะคะ คันนี้สีสีสวยนะคะ สีขาวนะคะ ยกสูง Prerunner นะคะ สองจุดสี่ E พัท นะคะสำหรับคันนี้สภาพสวยๆนะคะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัว E พัทนะคะ จะมีในส่วนของ กล้องมองหลังนะคะ ด้านในนะคะจะมีจอมาให้เรียบร้อยนะคะ สองจุดสี่ E พัทนะคะ ดูรอบคันนะคะ สภาพแม็กไลเนอร์นะคะ ลูกค้าจะสังเกตได้เลยนะคะแม็กไลเนอร์สภาพแบบ ยัง ทนทานนะคะ พร้อมใช้งานนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ นี่คือเดี๋ยว อ่าเราจะนะในส่วนของขัดมาให้อีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ภายในกันนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มาดูในส่วนของด้านในนะคะคันนี้จะเป็นเบาะหนังเดิมนะคะเบาะหนังเดิมๆเลยนะคะ มาจากศูนย์นะคะจากโรงงานเลยนะคะสำหรับตัว Smart Cab Trainer คันนี้นะคะ มาพร้อมจอ นะคะ พร้อมจอแล้วก็ในส่วนของ นะคะ มาในส่วนของพร้อมจอด้วยนะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ สองจุด E พัทนะคะ ลูกค้าจะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ เป็นเกียร์ manual เกียร์ธรรมดานะคะ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะสำหรับ Smart Cab คันนี้นะคะ สภาพใหม่ๆเลยนะคะอ่าดูนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะ ในส่วนของแคปนะคะ สภาพภายในนี้ถือว่าโอเคนะคะ รับประกันนะคะไม่มีชน รถสวยสภาพเครื่องเดิม เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ revo คันนี้นะคะ สภาพเครื่องยนต์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างค่ะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะคันนี้ถือว่ารายละเอียดนะคะ ครบอีกหนึ่งคันนะคะ รับประกันรถไม่เคยมีชนมาก่อนเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เพจนะคะ ในส่วนของเพจนะคะอ่า เพจจะสังเกตได้เลยนะคะ เป็นเพจเดิมๆ ไม่เคยมี การตัดต่อนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบติดต่อสอบถามที่เบอร์ปุ้ยได้ตลอดค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกโทรนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ ไอ ดี ได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ ไข ทุกข้อข้องใจนะคะตอบปัญหาเงื่อนไขเกี่ยวกับการออกรถนะคะ รายละเอียดนะคะเป็นยังไงกันบ้าง สามารถสอบถามนะคะ ในส่วนของ คันนี้นะคะค่างวดจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทนะคะะกรณีลูกค้าฟรีดาวน์นะคะสำหรับคันนี้ ลูกค้ามีเครดิตหรือไม่มีเครดิตสามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ขอเอกสารนะคะ ยืนยันการประกอบอาชีพของลูกค้านะคะ สนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ หรือว่าลูกค้าอยากจะดูรถจริงนะคะ สามารถเข้ามา walk in เข้ามาได้เลยค่ะ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรี กรุงเทพค่ะ ติดต่อสอบถามที่เบอร์ปุ้ยได้ตลอดค่ะ ศูนย์ หก สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะ เรามีในส่วนของบริการจัดไฟแนนซ์ที่บริษัท แล้วก็ลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาที่บริษัท สามารถมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการส่งรถนะคะ การส่งมอบรถ เราจะมีในส่วนของ Driver Service นะคะ ส่งรถให้ลูกค้าถึงที่บ้านลูกค้าเลยนะคะ คิดค่าส่งตามระยะทางนะคะ ในส่วนของประกันการเดินทางนะคะ มีให้เรียบร้อยนะคะ รับประกันสินค้านะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ฝากกด subscribe สั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ รถสวยๆนะคะ สภาพรถคัดเกรดมาให้ลูกค้านะคะ สภาพเครื่องยนต์บอกได้เลยว่า เครื่องยนต์สภาพสวยทุกคันนะคะ อยากจะสอบถามรายละเอียดของรถคันไหนเพิ่มเติม ติดต่อสอบถามที่ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก นะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ